สบายดีครับรถมาหอดมาจอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเอารถได้แล่นได้แล้วเด้อถอดไกลกันมากครับฝาก เอฟ ซี อ่าฝากมิตรรักแฟนเพลงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมันนี่ก็อัน รถแล่นได้แล้วเดี๋ยวสิเฮาได้มีแนวฉลองนะครับเนาะมีแนวใดเดี๋ยวเฮาจังว่ากันครับ
โยนมันขึ้นจะไหมล่ะเพราะได้นั่งอยู่นั่น
เอานี้ไปยัง
เก้าสิบ
เออมาเอาโยนขึ้นมา
เดี๋ยว
แปดตันเก้า
แปดตันเก้า
ไอ้
เก้าตันเนาะคนสามคน
เอาดม เอารถแห่มาฉลองเลย
นะ
เอาอีหลี เอารถแห่มาฉลองเลย มีเอิ้นไปเอารถแห่มาฉลองเลย นั่นดิอีหลีเด้นั่น
แกสูบลมบ่พอดีแล้วนะมันจอด
รถจอดเรียบร้อยครับเดี๋ยวรถแห่เข้ามาฉลองครับรถแห่มาฉลองครับมื้อนี้ กินเลี้ยงครับรถรถ รถประสบความสำเร็จไปแล้วฮะเดี๋ยวรถแห่มาฉลองนะครับเนาะมื้อนี้เนาะกับกับแก้มทอดไก่เด้อพี่น้อง อ่ารถแห่มาฉลองครับรถแห่มาฉลองมื้อนี้ รถแห่กับบ่แม่นคนอื่นคนไกลนะครับนี่ รถแห่มาฉลองครับเดี๋ยวไปกลับรถกันกลับรถกัน เดี๋ยวไปกลับรถกันครับเดี๋ยวมา เอาไปแลนหินมาเดี๋ยวว่าบ่ได้กินนี่ละ
คุยจะเล่นกูลงไปกับพวกเนี้ย
เดือนดีอยู่มันก็ได้เจ็ดสิบ
ครับพัดมีครับพัดพัดมี
พันลุงมาพัน
แต่ว่ามันเหลือเหลือหมดเครื่องมันแห้งหมดคาดไปจับคาดไปจับ แก้บ่ได้เลย โอ้ ต่อยมันเบาลงอยู่ยังไงเดี๋ยวมันแห้งปวดเขาว่า
ห้าร้อยเนาะ
รุ่นไปเลยกันเลย
เอาเอามาเนี่ยมา
แต่มึงเสือพอมึง ได้ร่องแล้วเบียร์ เบียร์หน่วยไหน เห็นได้ถอยกัน บ่แห้งแล้วเห็นแต่ตอนมึงถอยออกไป
กล่องสั่นเลยเด้อพี่
สัปเหร่อเด้อนี่
รถแห่มานะครับ
ส่วนใหญ่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
รถเนี้ยมึงว่าเลยเขาจะมาฉลองรถใหม่
อืม โอ้
ก็จะร้องขึ้นมาเลย
ปิดเลยปิดไฟเลยปิดไฟเลยอย่ามาเลยอย่ามาเลย
มีจ้างรถแห่มางั้นเลยครับฉลองรถแห่ใหม่ครับ
เออเขารอให้น้ำหนังพ่อ
ไอ้ดอก
พอพอพอ
มามาเติมลม
ครับเคียงเนี่ยเออเปิดเพลง
อ่ะเปิด เนี่ยเปิดมึงลงมาอย่างมึงก็เปิด
ลองลองลองเทสข้าวให้ฟัง
บักแดนสนใจอ่ะ
แต่เคยเคยเคยมาเล่นเล่น
เอา
เล่นเสือ
ลูกโป่กัน
เคยมาเล่นเสือในหนีแล้ว
ขังอูกันแล้วเนี่ยสามนาทีหนึ่ง
แต่ทำไม
เดี๋ยวมันมาชัดป่ะ
กูเห็นมึงฝากกันเนาะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยนะมึง
ผู้ใดสนใจรถแห่ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ เบอร์สัปเหร่อแหละเคยให้ไปหลายเที่ยแล้ว
ได้เป็นพอยอกขึ้นไปเลย
เฮ็ดบ้านแล้วเด้อพี่น้องรถแห่บักแดนมันขึ้นไปอย่างเร็วเสียมันบ่หมานรถเขามันขึ้นไป
เอาสายหน่อยก่อน
วัดเบิ้งลงก่อนวัดเบิ้งก่อนวัดเบิ้งตุ้มคอ
เฮ้ย
ตัวนี้มันต้องมึง มึงต้องเป็นคนเจ็บ
ข่อยลงก่อนเจ้าข่อยก็แพ้เจ้าเอาไหลดม
กูไม่ได้เน้นรถกูเน้นมึง
เท่าไหร่หกสิบเติมไปจัก เจ็ดสิบก็พอละมั้ง
ฟังฝุ่นมันออนฟังหนึ่ง
เติมเออวัดเบิ้งก่อนตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ประมาณห้าสิบ
มันอยากไปเรียนคนนึงลงมาเรียน
เท่าไหร่
มันขึ้นไปหยัง
ฮะ สี่สิบเปิดเติมเติมหาชิปตัวนี้หกไอ้เติมอีกชิปก็ได้มันมันมันบอลเนี่ย
มันรอนะให้
แจก
เดี๋ยวถามปลาเราครับรถแล่นไหนแล้วเพิ่นเพิ่นว่าจะได
มันมันอยู่ที่ไหน
ผู้ใด
เล่นดีแกเนี่ยเหรอโอ้
ขับรถชีพ
มามามันเครียดนะ
เป็นบางอย่างตัวมัน
แต่บอกเอ็มยังไปขับรถถีบเลย
บอกเอ็มมันขับจะโดนแล้ว
มันก็นั่นแล้วกูเลยว่าอย่างเลยล่ะ นี่ครับ
เทียบสาวเทียบสาว
ทอดไก่กับเส้นเขามาพี่น้องเอ้ย
นี่แล้วตั้งเข้าแล้วมึง
เฮ้ยมึงวัดเติมไปหล่อมึงงานวัดไปยังไง
อะไรกันพี่
ฮะโอ้วัดเติมเอาจัดไป
รถแห่ก็รับงานละบ่แพงหรอกครับ สามสี่พันนี่แหละแต่ว่าถ้าไปไกลก็ต้องขึ้นเทรลเลอร์ไปครับค่าเทรลเลอร์เอาสองหมื่นครับ แต่ว่า ค่าค่าแห่บ่แพงครับ แต่ว่าห้าแพงค่าค่าเทรลเลอร์ครับ
ขึ้นกันอีกไปแห่เลย
รออะไรรอนาน
เดี๋ยวเลย
อ๋อเปิดแข่งกับเพื่อน
วัดเติม
เสียงผู้ใดเปิดวะครับ
ถ้าเบื่อมัน
วัดบ่
มันได้ร้อยหกร้อย
ก็นะเท่าไหร่
จักลงอยู่แต่
ลงเลี้ยว
มันลงแต่ตอนกูออกวันบ่
บอนี่ไปนี่
มึงเลยไม่ลงใส่
ลงอยู่บ้านไอ้ตรง
เดี๋ยววัดก่อน
โอ้ยเขาลงก็เจ้ากับแพ้เจ้าก็อะไรจะบ่ต้องมาเว้าดอกไอ้ดม
เปลือห้ามึงถ้าเปลือว่า
มันบ่มีแนวทายเขาบ่มีแนวทายตอนนี้ก็ยังคิดบ้านออกอยู่
ภาพเดียว
เอาเดี๋ยวจะไปออกไปน้ำข่อยอย่างซีนข่อยวะ มันบ่มีคนเบิ่ง
มึงกันเป็นตัวแสดงมึงจะไปนี่
อืม มาเด้อพี่น้องกินทอดไก่น้ำกันครับทุกผู้ทุกคน
ปลาซีนอยู่นี่ มา
รถแล่นได้แล้วกะ ดีอกดีใจครับ
นี่ตรง
มื้อนี้เขาสิกินหยัง
เบิ่งให้สม
อืม
คำเราค่อยว่า
เบิ่งให้สมคำแล้วค่อยครับพี่น้อง เบิ่งให้สมหางยางให้สมนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนั่งก่อน
ดียามบ่ดีเตะต่อ
ใช้เวลาจังมือ
บ่มีแนวใดเว้าหลายอย่างครับใช้เวลาการผลิตก็อยู่อาทิตย์หนึ่งพอดี แม่ละวะ อย่าลืมได้อพี่น้องเด้อฝากรถแห่นำฝากรถแห่นำ ฝากไว้ในถุงยางก็ได้ครับ
เอาสามหาสามหา
แล้วว่าจุ่มเว้อ
เดี๋ยวครับ
บ่เฮ็ดหางแล้วมันก็มันตรงมาแล่นขึ้นมันก็ถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็จ้าง สี่พัน เด้ เนาะแม่นบ่ตรง สี่พัน คือเอา เตรียมพร้อมลงภาคใต้ครับว่าซั่น โอ้ฟังเสียงเจ้าของ ก็เป็น
พอพอ ตัดลงกัน
มันมาหาทิปอ่ะจีเฮ้ย
เก้าตันกูเอาจิ
เออสี่สิบพอ
เก้าตัน เก้าตัน
ตันเก้า
เก้าตันเนาะมันสามคนเนาะ
เก้าตันเก้าสิบ
มันก็
เราคนนั่งสามคน
ขึ้นขึ้นได้
บ่เลยหรอก
เพราะว่ายาก
เรือเรือเรือ
เจ้าบ่ไรบ่
มันหนักจังเลยวะ บ่โค้งคือหนักแท้
หัวเลยอ่ะ
โอ้ยหัวกับเคียงสามตันคือ
อืม
เออ แล้วโค้งมันหกตันมันเป็นไปได้อยู่หวังว่า
บักตัวนี้บ่กัดเกือบเขาเมื่อคืน
เต็มกันนี่
นี่ล่ะบักตัวนี้ล่ะกัดกัดเกือบเขา
ของมันน่าจะอันกลัว เบากว่ามั้ง
มันอาจจะเบากว่า
หัวมัน เล็กมันนี่สั่งของห่างครับ
ตีนเล่นป่ะ
ไปยัง
บ่รอด ผมยังลุงเพิ่มเผาถอดเผาออก
เก้าตันแม่นบ่
เนี่ย
เก้าตันเก้าสิบเก้าตันทวนเลยไหม
บ่เกิน
บัว
เกินเก้าตัน
เกือบฮอดสิบสองพุ่นเนาะ
เอาก่อนไปตกใจแต่บอกอยู่ข้องหารบอกผมต่อเสร็จแล้วสิบสามตันกว่า แห้งว่ะ
ยามนั้นมีแต่ว่าได้เก้าตัน
ปล่อยได้มันนี่วะเท่าไหร่เท่าไหร่ เออเจ็ดสิบเลยทางมัน
บ่ตัวเปล่าเห็นไหม
อ่ะตู้วัดลุ่ม
ตัววัดแม่แท่งเอาไปค่อย
เออโอ้
เออ มันเป็นเด็กสร้างเนาะมันเรียน
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยครับ เด้อ
แกมันเด็ก
ที่มาเบิ่งคลิปมื้อนี้ที่คอยตัวเนี่ยต้มแน่ก็บ่เป็นหยังดอก
ขึ้นงานหลังมึง
ขึ้นอยู่แล้วล่ะฮอกเจ้านั่น
งานลงก่อน
จะได้ฮอกเจ้าก็ขึ้น ก็ขึ้นอันคนเบิ่งไปสามร้อยบ่ได้อันเปิดโฆษณาอยู่ข่อยลืมค่าตะเว้า บ่มีแนวสิเว้าครับมื้อนี้คิดบ่ออกบอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ยเว้าหลายอย่าห่างเว้าหลายก็ว่าข่อยเว้าหลายเว้าน้อยก็ว่าเว้าน้อยเว้าบ่ได้ยินก็ว่าบ่เว้าบ่ได้ยิน
เอามาใส่กันเลย
เอาเดี๋ยวสิเปิดรถแห่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อครับเด้อถ้าติดตามชมนะครับเด้อ
แต่ว่า
ผลงานเพลงผู้ใดอยากฟังเพลงหยังขอเข้ามาครับ
ผู้เรียนโทรศัพท์กูว่ะ
มันคือบิดเบิดละมึง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่หลายอย่าห่างขอบคุณครับ สวัสดีครับผม